เปิดกล้องมาดูถึงกับร้องโอ๊ยดังมาก สาวเป็นห่วงพ่อกับแม่นั่งกินข้าวกับพื้นตัดสินใจซื้อโต๊ะกินข้าวให้ เรียกได้ว่าสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับชาวโซเชียล เป็นอย่างมากหลังจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ชื่อ user สี่สองหนึ่งแปด ห้าสี่หกแปด ได้โพสต์คลิปความน่ารักของครอบครัว หลังจากซื้อโต๊ะกินข้าวให้กับคุณพ่อคุณแม่ โดยคุณมินตราเจ้าของคลิปอธิบายเพิ่มเติมว่า ปกติพ่อกับแม่ชอบนั่งกินข้าวที่พื้น กลัวว่าทั้งคู่จะลุกนั่งลำบาก จึงซื้อโต๊ะกินข้าวให้ แต่พอเธอเปิดกล้องวงจรปิดดูถึงกับขำเลย เรียกได้ว่าชาวโซเชียลต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เช่น นั่งกับพื้นก็ดีอยู่แล้ว ซื้อมาก็ยาก ปีนขึ้นให้นั่งอีกมันสูง แม่บอกเอามาให้ลำบากขึ้นอีก มาเอาโต๊ะกลับไป เอาแคร่มาแทน พ่อกับแม่บอกนั่งพื้นก็ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องปีนขึ้นมานั่งข้างบนอย่างนี้หรอก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ